สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอย่างเช่นเคยค่ะ เซลกันค่ะไพสารีเจริญยนต์ค่ะ และเมื่อวานนะคะก็พาไปดูนะคะ หรือว่ารีวิวนะคะกับเจ้าตัว อะไรนะเมื่อวานเราไปรีวิวตัวไหนมานะ Honda Jazz Honda Jazz นะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็พาลูกค้านะคะมารีวิวไอตัวแฮชแบ็กอีกตัวหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Yaris ของเราค่ะ รถคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กกระทัดรัดนะคะ หาที่จอดคล่องตัวหาที่จอดในเมืองสะดวกขับไปสบายนะคะ และก็ประหยัดน้ำมันแถมประหยัดราคานะคะ มาพบกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris 1.5 RS ตัวท็อปปี 2013 ของเราค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เสียงแป๊บหนึ่งนะคะ RS ตัวท็อปปี 2010 โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไลฟ์สดนะคะแล้วก็พาลูกค้าดูรถอีโก้คาร์ที่ติดค้างกันไว้เมื่อวานนะคะ ขอรีวิวเจ้าตัว Toyota Yaris ตัวนี้กันดีกว่ากันก่อนดีกว่านะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ กันชัดเจนเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ สวยนะคะ แล้วก็สภาพนางฟ้าหรือว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ ๆ กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีนะคะภายนอกกันก่อนนะคะ ว่าสีเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะในตัวรถของเขานะคะ ทั้งคันนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สภาพสีนะคะก็ไม่ร่อนนะคะ แล้วก็ไม่แตกลายงาสีเดิมทุกชิ้นนะคะ สีเดิมทั้งคันเลยยกเว้นกระจังหน้ารถนะ ยกเว้นกระจังหน้ารถนะคะ กระจังหน้ารถนะคะ เราทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวฝากระโปรงของเขานะคะ มันไม่ได้แง้มนี้เนาะพอดีเซลล์นะคะ ได้ทำการเปิดฝากระโปรงเอาไว้ เพราะว่าจะพาไปดูข้างในห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันดีกว่านะคะ ว่ารถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ ไม่พบคราบเหลืองนะคะ มองไกลๆนะคะ หรือว่ามองใกล้ๆนะคะ สีเขาก็ยังเป็นสีขาวสะอาดบริสุทธิ์ รถของเรานะคะไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ย้อมแมวแน่นอน 100% นะคะ ถ้าลูกค้าไม่เชื่อนะคะ หาคนเชี่ยวชาญหรือหาผู้รู้นะคะ มาดูรถกับเรานะคะ ถ้ารถคันนี้นะคะ ประมูลมาย้อมแมวมาพลิกคว่ำมาจมน้ำมานะคะ ลูกค้านำรถคันนี้นะคะ ไปขับให้ ฟรีๆเลยนะคะ เราไม่คิดเงินให้เลยนะคะ เราไม่คิดเงินให้เอารถไปใช้ฟรีๆเลยค่ะ สภาพโดยรวมนะกันถือว่า ยาริสอะโอเคเลยอะเพราะว่าตัวทรงของเขามันจะแตกต่างกับ Honda Jazz ถ้าดูเผินๆมันจะคล้ายกันใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะแฮชแบ็กเหมือนกันรถ5ที่นั่งเหมือนกันนะคะ แต่รูปทรงจะต่างกันนะคะจะมองเห็นชัดเจนเลยนะคะว่ารูปมันจะต่างกันสีสันสวยงามนะคะสะอาดน่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับตัวยาริสคันนี้ค่ะ พอเราดูสีรอบตัวคันรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกันก็จะพามาดูด้านหน้านะคะด้านหน้าคันนี้ของเขานะคะก็จะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะไฮโดรเจนขอโทษทีนะคะหลอดไฟของเขาจะเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะในส่วนของกระจังหน้ารถนะคะก็จะเป็นกระจังเมทัลลิกเป็นสีเมทัลลิกสีโครเมียมสีดำ เป็นตารางเหมือนรังผึ้ง ตารางเหมือนรังผึ้งนะคะแล้วก็มีโลโก้นะคะอันนี้ติดสติกเกอร์ไว้ RS นะคะเป็นแบรนด์ของเขาเลยนะคะแล้วก็ตาโลโก้ Toyota อยู่ด้านหน้าค่ะรถคันนี้นะคะประกันเครื่องยนต์นะคะเกียร์นะคะให้1ปี 10,000 กิโล รับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 10,000 กิโลนะคะก่อนส่งมอบนะคะจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะตรวจเช็คระยะให้ลูกค้าก่อนส่งมอบไปใช้งานรถคันนี้รถเล็กราคาประหยัดนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเกียร์ออโต้คันนี้นะคะราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 300,000 นะคะ 308,000 388,000 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ อันนี้คือการทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้อยู่นะคะเพราะว่าลูกค้าจะสังเกตว่าเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างจะเบามากแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยในขณะที่สตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยเราก็ทำการเปิดแอร์ไปด้วยนะคะมันก็ยังไม่มีเสียงตัดไม่มีเสียงกระตุก ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะเสียงเบามากๆนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้นะคะรับประกันนะคะ 100% เปลี่ยนใหม่แบตใหม่ลูกใหม่เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะก่อนส่งมอบให้นะคะ แม็ก ตัวนะคะเม็ดอาร์ตของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นขอบยางขอบประตูต่างๆนะคะของเขาก็อยู่เดิมสวยงามทุกจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ สวยงามจริงๆ ดูได้ ใครที่เข้ามานะคะสามารถเข้ามาลอง test drive กับเราได้นะคะสามารถลอง test drive กับเราได้สามารถลองรถได้แล้วก็นะคะเรามี warranty ให้จากศูนย์แท้ๆเลย 100% นะคะ มั่นใจนะคะเชื่อใจได้ว่าเรานะคะมอบสิ่งดีๆนะคะให้กับลูกค้าเสมอนะคะ เสียเงินทั้งทีนะคะต้องได้ของดีไปใช้งาน ปิดทีเดียวนะคะสนิท ปิดทีเดียวสนิทเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ด้านหน้าไม่เคยมีชนหนักมานะคะ ด้านข้างไม่เคยพลิกคว่ำมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแม็กยางกันดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เขาใช้แม็ก ยางขอบอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมนะคะกับ แม็กตัวของ Toyota เลยนะคะ ติดมากับตัวรถนะคะ ขอบยาง 185 นะคะทับ 55R16 ขอบ 16 นั่นเองนะคะ ยางนะคะได้ปีใหม่ไปเลยนะคะ ยางได้ปีใหม่ปี 2021 นะคะ ได้ยางปี 21 ไป 4 เส้นนะคะ ไปใช้งานยาวๆนะคะ ขับไป 3 ปี 4 ปีนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักมากนะคะ เราก็ขับรถคันนี้ใช้งานไปยาวๆนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ในส่วนของด้านข้างๆนะคะ มันก็จะเป็นกระจกมองข้าง แล้วก็ไฟเลี้ยวของเขานะคะ ได้ขึ้นมาอยู่บนตัวกระจกปรับไฟฟ้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่เลย ดวงใหญ่นะคะ เห็นชัดเจนนะคะ ในขณะที่เปิดไฟเลี้ยว มีคิ้วกันสาดมาให้นะคะ กับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ บางรุ่นไม่มีนะ คิ้วกันสาดบางรุ่นไม่มี แต่อันนี้เราติดมาให้เลยนะคะ ทั้ง 4 บานประตูนะคะ ติดให้เลยทั้ง 4 บานประตู สั่งอะไหล่มาจากศูนย์โดยตรงนะคะ ใหม่กิฟ ชนิดของเชื้อเพลิงของเขานะคะ ตัวนี้นะคะรองรับนะคะ E20 นะคะ 95 นะคะ 91 ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ต้องเป็นเชื้อเพลิงเบนซิน E20 นะคะ 91 95 ลูกค้าเติมเชื้อเพลิงอะไรนะคะ ก็ใช้เชื้อเพลิงนั้นไปตลอดจนกว่าจะหมดถัง จนกว่าจะหมดถังนะคะแล้วค่อยเปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิงใหม่นะคะ อย่าผสมกันนะคะ เพื่อที่จะได้รักษาเครื่องยนต์ของท่านนะคะ ได้ไปใช้งานยาวๆเลยนะคะ มีระบบไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ปี 2013 นี่ก็คือออปชันของเขาก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะคะ เราทำการติดนะคะ สเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ มีชุดแต่งให้รอบคัน มีชุดแต่งให้รอบคันนะคะ ตัวนี้ติดสเกิร์ตนะคะ แล้วก็แถมสปอยเลอร์มาให้ด้านหลังด้วยนะคะ แถมสปอยเลอร์ให้ด้านหลังด้วยค่ะ ระบบไล่ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ดวงตาของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟหลังนะคะ ดวงตาขาวใสชัดเจนนะคะ พร้อมใช้งานมีไฟเบรกนะคะ อยู่ตรงชุดแต่งด้านล่าง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในห้องส่วนของ ประตูนะคะ บานที่ 5 ของเขานะคะ เปิดออกมานะคะ ว่าจะวางสัมภาระนะคะ หรือว่าอะไรได้เยอะแค่ไหนนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถวางสัมภาระค่อนข้างจะเยอะนะคะ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ไปท้องตลาดสามารถนะคะ ปรับทัศ ภูมิทัศน์ข้างในหรือปรับพื้นที่ข้างในนะคะ ได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าปรับเบาะลงนะคะ เดี๋ยวเซลล์จะไม่ได้สาธิตนะคะ เพราะว่าการปรับเบาะลงเนี่ย ดึงแค่แก๊กเดียวนะคะเนี่ยดึงแค่แก๊กเดียวแล้วก็ดันเบาะลงไปด้านหน้านะคะแล้วก็พับมันลงไปนะคะมันก็จะพับเป็นแนวระนาบไปเลยนะคะแล้วก็สามารถวางของวางสัมภาระได้นะคะค่อนข้างกว้าง ค่อนข้างจะกว้างเลยแหละนะในส่วนของยางอะไหล่นะคะเราก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเดินทางไปไหนยางอะไหล่ของเราไม่เคยลงดินยางอะไหล่ไม่เคยลงดินพร้อมแม่แรงนะคะไว้ใช้งานเลย เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะแล้วก็มียางอะไหล่พร้อมในส่วนของด้านหลังนะคะรอยบุบรอยเบี้ยวอะไรไม่มีนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตอะไรอยู่นะคะอยู่ครบนะคะสีสะอาดนะคะน่าใช้งานนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อย ถือว่ารถคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยจริงๆแล้วตัว ยาริสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบรถที่ทุกคนเขาแบบ อยากเข้ามาแบบจับจองกันนะเพราะว่าราคามันก็ถูกด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งออปชั่นฟังก์ชันของเขาเนี่ยเหมือนรถ รุ่นปีใหม่ๆที่ออกมาปีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูภายในกันนะคะในส่วนของผู้โดยสารนะคะด้านหลังนะคะตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะสามารถนั่งได้5ที่นั่งนะคะเบาะของเขาจะออกแบบมาเป็นเบาะหนังตะเข็บสีแดงนะคะลายตะเข็บเป็น2เส้นนะคะมันแวบเลยนะคะตะเข็บพร้อมใช้งาน นะคะพร้อมใช้งานเลยจ้า นั่งสบายๆนะคะกว้างขวางนะคะวางของได้นะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะพื้นที่ของเขานะคะ สามารถรองรับนะคะผู้โดยสารได้ทั้งหมด5ท่านเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะว่าภายในจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะตัวเบาะเองนะคะจะเป็นเบาะหนังตะเข็บสีแดง2เส้นนะคะเบาะไม่ฉีกไม่ขาดนะคะเราทำการเปลี่ยนเบาะให้ใหม่แล้วนะคะคันนี้เราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เนาะ เบาะใหม่นะคะไม่ฉีกไม่ขาดนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเบาะสามารถปรับได้นะคะตัวเซลล์เองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนตัวสูง แต่ว่ายืดขาได้สบายๆเลยนะคะขับรถคันเล็กๆได้ขนาดตัวใหญ่นะเนี่ย ในส่วนของประตูนะคะเขาก็ตกแต่งเป็นหนังเหมือนกันนะคะตะเข็บสีแดงเหมือนกันนะคะเป็นหนังเหมือนกันแล้วก็การปรับระบบไฟฟ้ากระจกของเขานะคะก็ปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีตัวล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะคันนี้นะคะปี 13 ของเราเป็นตุ่ม Start Engine นะคะ Start Stop ไฟฟ้านะคะรถใหม่ระบบไฟฟ้าโอเคเลยนะคะมีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะในส่วนของด้านคนขับนะคะแล้วก็มีแอร์นะคะแอร์ของเขานะคะเย็นมากๆนะคะตอนนี้รู้สึกเย็นจริงๆนะคะแล้วก็มีที่วางของเล็กๆน้อยๆนะคะด้านข้างวางกระดงกระดาษวางแก้วน้ำนะคะมีลำโพงให้1จุดใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีลำโพงเล็กๆนะคะให้ด้านข้างนะคะอีก1จุดเลยค่ะ เราปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องลดกระจกลงนะคะ เพราะว่าภายในค่อนข้างจะมืดนะคะ เพิ่มแสงสว่างให้กับลูกค้าหน่อย โอเคค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันข้างบนก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเสียง ลดเสียงเรดิโอนะคะ ในโหมดนี้นะคะ สามารถเล่นบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ มันก็ปลอดภัยนะแล้วก็มีถุงลมนิรภัยให้กับ ลูกค้านะคะ ให้หนึ่งคู่หน้าเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านข้างแล้วก็คนขับนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ก็จะเป็นจอ DVD นะคะ สัมผัสได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ต่อ FM AM นะคะบลูทูธแล้วก็CD แล้วก็สามารถมีสายเชื่อมต่อ USB นะคะ USB ก็ได้นะคะ แล้วก็ AUX ก็ได้นะคะ AUX ของเขาจะอยู่ด้านไหนเนาะ สักครู่นะคะ นี่สาย AUX นะคะ แล้วก็ USB นะคะ สามารถใส่ นี่แผ่นชิปด้วย สมัยนี้ไม่มีแล้วเนาะ <laughs> อันนี้มีให้นะคะ สามารถใส่ดิสนะคะ บันทึกแผ่นเสียงได้นะคะ ในขณะขับรถนะคะ เล่นแทนแผ่น CD ได้เลย ถือว่าโอเคเลยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ระบบแอร์ของเขานะคะ ค่อนข้างจะเย็นเลย เย็นแบบเย็นฉ่ำเลย เป็นระบบแอร์หมุนเรียงแถวตรงนะคะ แอร์หมุนเรียงแถวตรงนะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ในส่วนของไมล์ในการใช้งานของเขานะคะ ตัวยาริสตัวนี้นะคะ ไมล์ของเขาใช้อยู่ที่ 88,528 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าใช้งานน้อยนะคะ รถเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ปีแบบนี้ใช้งานเท่านี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ เราเหมือนเราได้รถใหม่นะคะ จากเจ้าของคนเดิมเขาดูแลรักษาค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ ในฝั่งของตัวนะคะเบาะนั่งของผู้โดยสารด้านข้างนะคะ หรือว่าที่นั่งข้างเบลอใช่ไหม นี่นะคะถุงลมนิรภัยนะคะ ด้านหน้านะคะ อีกหนึ่งด้านนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ แอร์เย็นมากๆคันนี้ขนาดการเปิดกระจกด้านซ้ายด้านขวานะ ความเย็นของเขายังไม่ลดลงเลยนะคะ มีนะคะ มีสำเนานะคะ เล่มนะคะ เจ้าของคนเดียวนะคะ รถจังหวัดสระบุรีนะคะ มี book service ให้นะคะ คู่มือการใช้งานระบบรถคันนี้ต่างๆ แต่จริงๆแล้วรถคันนี้การใช้งานของเขาไม่ค่อยยุ่งยากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบใช้งานง่ายนะคะ สะดวกเล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็รายการต่างๆนะคะ ที่เราทำการเข้าศูนย์มานะคะ จากโตโยต้าโดยตรงเลยนะคะ เข้าศูนย์ 100% นะคะ ตัวนี้ รถเล็กรถสวยนะคะ สภาพดีสภาพนางฟ้านะคะ ใช้กันไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็รถปีไม่เก่ามาก แถมราคายังประหยัดนะคะ เรื่องภาษีพรบนะคะ เราต่อให้ถึงปี 65 ขับรถคันนี้ไปนะคะ มีแต่คุ้มแต่คุ้มค่ะ ราคาค่าตัวของคันนี้นะคะ ตัว RS ของเขานะคะ อยู่ที่ 388,000 บาทค่ะ 388,000 บาท ลูกค้าสามารถนะคะ จัดได้เต็มเลยฟรีดาวน์จัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะคะ ระบบเกียร์ของเขานะคะ เป็นระบบนะคะเกียร์ออโต้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ขับได้สบายๆนะคะ ไม่เมื่อยขาไม่เมื่อยน่องนะคะ แล้วก็ โดยรวมโอเคสำหรับคันนี้ confirm ว่ารถสวยมากนะคะ confirm ว่ารถสวยมากๆนะคะ มีไฟ ตัวนี้นะคะ ใช้งานได้นะคะ ทั้งสองดวงนะคะ มี ตัวนี้นะคะที่บังแดดมีกระจกให้ไอ้กรอบๆนี้มันน่าจะหลุดนะคะ มีที่บังแดดแล้วก็มีมาพร้อมกับกระจกนะคะนี่บังอ๋อมันเป็นรุ่นของเขาแบบนี้แล้ว นี่นะคะมากับกระจก รถของเรามี book service หมดมีเล่มหมดทุกคันนะคะ ลูกค้าอยากจะซื้อสดหรือลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ได้เลยได้ตลอดเลยนะคะ ได้ทั้งสองเงื่อนไขนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปสรุปนะคะสำหรับคันนี้นะคะว่าราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแอร์เนาะ เสียงเบามาก เสียงนิ่มมากอะเสียงแบบแทบไม่ได้ยินเสียงเลยอะ ถ้าตัดสินใจนะ ออกรถสักคันหนึ่งนะกันก็จะออกตัวยาริสเนี่ยแหละ เพราะอะไร เพราะว่าราคาถูกนะคะ เราผ่อนไหว ราคาสบายด้วย แถมไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครมีประวัติดีเครดิตดีนะคะ ก็ฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยนะคะ 388,000 บาทนะคะ กับ Toyota Yaris 1.5 RS ปี 2013 ของเราค่ะ คันนี้สวยนะคะ สภาพนางฟ้านะคะ รถน่าใช้งานอีกหนึ่งคันที่ทางเต็นท์เราอยากแนะนำให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเราติดสเกิร์ตให้กับลูกค้ารอบคันเลย แถมสปอยเลอร์อย่างให้อีก แถมแม็ก ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ ยางใหม่อีก 4 เส้นนะคะ แล้วก็คันนี้สวยสดงดงาม ต่อภาษีพรบให้ 1 ปีเต็ม ต่ออีกทีปีหน้าเลยนะคะ อันนี้คือต่อยัน 2565 เลยนะคะ คันนี้นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะสามารถมา test drive กับเราได้ หรือว่าใครสนใจสามารถทัก inbox นะคะ ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์สดกับรถอีโคคาร์ไพศาลีเจริญยนต์ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ